ในค่ำคืนที่ฝนพรำ ทนายสมศักดิ์ ทนายความมากประสบการณ์ แห่งสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ ยังคงนั่งอยู่หน้ากองเอกสาร แสงไฟจากโคมไฟส่องกระทบแว่นตาที่วางอยู่บนสันจมูก โต๊ะทำงานเต็มไปด้วยแฟ้มคดี นางสาวสีชา เลขาประจำสำนักงาน เดินเข้ามาพร้อมกาแฟร้อน คดีที่อยู่ในมือทนายสมศักดิ์วันนี้ คือคดีของโจทก์ที่ฟ้องธนาคารแห่งหนึ่ง ให้รับผิดชอบ จากกรณีที่ผู้จัดการสาขาของธนาคาร ยักยอกเงินฝากของโจทก์ไป สีชาครับ เราต้องเน้นย้ำประเด็นเรื่องตัวการ ตัวแทน ให้ศาลเห็นอย่างชัดเจน ทนายสมศักดิ์กล่าว ธนาคารจะปฏิเสธความรับผิดชอบว่าผู้จัดการสาขาทำนอกเหนืออำนาจไม่ได้ เพราะธนาคารแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้จัดการสาขา มีอำนาจในฐานะตัวแทนของธนาคารโดยสมบูรณ์ สิชาพยักหน้า จดบันทึกย่อ แล้วเรื่องหนังสือแจ้งยอดคงเหลือที่ธนาคารอ้างว่าเป็นหนังสือส่วนตัวของผู้จัดการสาขาล่ะคะ นั่นแหละครับ หัวใจสำคัญ ทนายสมศักดิ์ตอบ หนังสือแจ้งยอดคงเหลือ เป็นเอกสารของธนาคาร ยิ่งเป็นเอกสารที่ออกจากสาขาของธนาคาร ย่อมผูกพันธนาคารโดยตรง การที่โจทก์แจ้งความว่าผู้จัดการสาขายักยอกเงินไปนั้น ก็ยืนยันว่าโจทก์ไม่ได้มีเจตนาทำธุรกรรมกับผู้จัดการส่วนตัว แต่เป็นการทำธุรกรรมกับธนาคารผ่านตัวแทนของธนาคาร การแจ้งความไม่ทำให้ธนาคารหลุดพ้นจากความรับผิดชอบ วันพิจารณาคดีมาถึง บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีตึงเครียด ทนายสมศักดิ์ในชุดสูทสีเข้ม ยืนสง่าอยู่หน้าบัลลังก์ศาล ทนายโจทก์พร้อมหรือไม่ เสียงผู้พิพากษาดังก้อง พร้อมครับท่าน ทนายสมศักดิ์ตอบหนักแน่น พยานโจทก์คนแรกคือตัวโจทก์เอง ทนายสมศักดิ์เริ่มต้นด้วยคำถามที่ตรงประเด็น ท่านได้มอบเงินสดให้กับผู้จัดการสาขาธนาคารโดยตรงใช่หรือไม่ครับ โจทก์ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใช่ค่ะ ดิฉันฝากเงินสดกับคุณสมชาย ผู้จัดการสาขา และเขาก็ให้หนังสือแจ้งยอดคงเหลือมา ทนายสมศักดิ์หยิบหนังสือแจ้งยอดคงเหลือขึ้นมาโชว์ต่อหน้าศาล และหนังสือฉบับนี้มีตราประทับของธนาคารจำเลยใช่หรือไม่ครับ โจทก์ยืนยัน ใช่ค่ะ มีตราประทับของธนาคาร เมื่อถึงคราวซักค้าน ทนายจำเลยพยายามหว่านล้อมว่าโจทก์ทำธุรกรรมกับผู้จัดการสาขาเป็นการส่วนตัว โดยไม่ผ่านระบบของธนาคาร ท่านทราบหรือไม่ว่าการฝากเงินที่ถูกต้องต้องทำที่เคาน์เตอร์ธนาคาร และได้รับใบนำฝากจากพนักงานธนาคาร ทนายจำเลยถาม โจทก์ตอบด้วยความมั่นใจ ดิฉันเห็นเขาเป็นผู้จัดการสาขา มีอำนาจเต็มในการรับฝากเงิน และเขาต้องให้เอกสารที่เป็นทางการของธนาคาร ดิฉันเชื่อใจธนาคารค่ะ เมื่อถึงคราวซักถามพยานจำเลย ทนายสมศักดิ์ก็ไม่รอช้า พยานจำเลยคือพนักงานธนาคารที่มาเบิกความเกี่ยวกับขั้นตอนการฝากเงิน คุณเห็นว่าผู้จัดการสาขามีอำนาจในการรับฝากเงินจากลูกค้าโดยตรงหรือไม่ ทนายสมศักดิ์ถาม พยานจำเลยลังเลเล็กน้อย โดยปกติลูกค้าจะฝากเงินที่เคาน์เตอร์ครับ ทนายสมศักดิ์ยิ้มมุมปาก แต่ผู้จัดการสาขาก็สามารถอำนวยความสะดวกในการรับฝากเงินได้ใช่หรือไม่ครับ และการกระทำของผู้จัดการสาขาย่อมผูกพันธนาคารในฐานะตัวแทนใช่หรือไม่ พยานจำเลยอึกอัก ก็ใช่ครับ การซักถามและซักค้านดำเนินไปอย่างเข้มข้น คำถามและคำตอบสลับกันไปมา ด้วยปฏิภาณไหวพริบของทนายทั้งสองฝ่าย ทนายสมศักดิ์เน้นย้ำประเด็นเรื่องอำนาจของตัวแทน และเอกสารที่ธนาคารออกให้โจทก์ตลอดเวลา ขณะที่ทนายจำเลยพยายามเบี่ยงประเด็นให้เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้จัดการสาขา การต่อสู้ทางกฎหมายเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ทนายสมศักดิ์ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ และนำเสนอข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายได้อย่างมีพลัง หลังจากวันพิจารณาคดีผ่านไปหลายเดือน ทุกคนต่างรอคอยคำพิพากษาด้วยความตื่นเต้น สิชาคอยติดตามความคืบหน้าของคดีอยู่เสมอ ในที่สุด วันอ่านคำพิพากษาก็มาถึง ทนายสมศักดิ์และสิชานั่งรออยู่ในห้องพิจารณาคดีพร้อมกับโจทก์หัวใจเต้นระรัว ผู้พิพากษาเริ่มอ่านคำพิพากษาด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน พิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้จัดการสาขาธนาคารจำเลย เป็นตัวแทนของจำเลย มีอำนาจในการดำเนินการต่างๆ ในนามของจำเลย การรับฝากเงินจากโจทก์และออกหนังสือแจ้งยอดคงเหลือให้แก่โจทก์ย่อมเป็นการกระทำในฐานะตัวแทนของจำเลย การที่จำเลยอ้างว่าเป็นการกระทำนอกเหนืออำนาจ หรือเป็นการกระทำส่วนตัวของผู้จัดการสาขานั้น ไม่อาจรับฟังได้ และการที่โจทก์ได้แจ้งความว่าผู้จัดการสาขาได้ยักยอกเงินไปนั้น ก็เป็นการยืนยันว่าโจทก์ได้กระทำธุรกรรมกับธนาคารจำเลย ผ่านตัวแทนของธนาคาร การกระทำของผู้จัดการสาขาย่อมผูกพันจำเลย จำเลยจึงต้องรับผิดชอบชดใช้เงินที่ผู้จัดการสาขาได้ยักยอกไปแก่โจทก์เสียงค้อนของผู้พิพากษาดังก้อง ปิดฉากคดีด้วยชัยชนะของโจทก์ทนายสมศักดิ์หันมายิ้มให้กับโจทก์และสีชา ความพยายามและปฏิภาณไหวพริบในการต่อสู้คดีของเขา ได้นำมาซึ่งความยุติธรรมในที่สุด คุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่ครับ